เออสวัสดีครับเต้นท์รถคุณพ้นยินดีให้บริการครับลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ อ๋อติดต่อสอบถามซื้อรถเหรอครับ ลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนเหรอครับ ได้ครับผม โอเคครับ อ๋อจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สองศูนย์ สองสองศูนย์ ไอ แกลด คูเป้นะครับผม อ๋อโอเคครับ แล้วก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ไอ หนึ่งจุดห้า เอฟ สี่สิบห้า ครับผม อ๋อ เป็นรุ่นไหนครับ อ๋อ เป็น Ford Ranger Bit Turbo สองจุดศูนย์ โอเคครับ อ๋อ จะเป็น อ๋อ โอเคครับ Honda Accord ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo สองพันยี่สิบ โอเคครับ โอเคครับ เป็นสี่ สี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ได้ครับ ทางเราจะจัดส่งให้เร็วที่สุดเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เออสวัสดีครับผู้จัดการพอดีมีลูกค้าดีลรถไว้สี่คันครับผม มีรถรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ ไอ แกรดคูเป้ครับผม แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยสิบแปด ไอ หนึ่งจุดห้า เอฟ สี่สิบห้า ครับผม แล้วก็มี Ford Ranger Bit Turbo สองจุดศูนย์ แล้วก็มี Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo สองพันยี่สิบ ครับผม ทั้งหมดสี่คันครับ อ่าครับผม ก็เลยอ่ะ เอ่อรบกวนผู้จัดการ ประสานทางขนส่งหรือว่าดีลขนส่งให้หน่อยครับผม ครับผมอ๋อขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับผู้จัดการขอบคุณครับสวัสดีครับ
One hour later.
ครับ สวัสดีครับคุณพงษ์ คือตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่ดีลนะครับ ที่จังหวัดที่จะไปส่งคือ จังหวัดสารคาม จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ จังหวัดอุบลราชธานีครับ มีรถรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ ไอ สามคัน บี เอ็ม ดับเบิลยู สองพันสิบแปด สามคัน Ford สองคัน Honda สามคัน ทั้งหมด สิบเอ็ด คันนะครับ ผมคิดว่าทางเรา ควรหา partner ในการ ขนส่งครับ
อืม โอเค ได้สิ
ครับผมครับ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ต้องการสอบถามเรื่องใดคะ
ครับ สวัสดีครับ คือทางเราสนใจในการ หา partner สำหรับการขนส่งรถไปยังต่างจังหวัดครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Three hours later.
สวัสดีค่ะคุณพงษ์
สวัสดีครับ
ค่ะ ทางเราเป็นเกียรติมากเลยนะคะ แล้วทางเต็นท์รถของคุณพงษ์ต้องการให้เราขนส่งแบบไหนเหรอคะ
งั้นในส่วนของเนื้อหางานผมขอให้ผู้จัดการอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ
ครับ ในส่วนของรถที่เราต้องการส่งให้นะครับ จะมีรถรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ ไอ Gran Coupe สอง สองพันสิบเจ็ด บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยสิบแปด ไอ Ford Ranger B Turbo สองจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สองพันยี่สิบ ครับ โดยแต่ละรุ่นเราจะส่งไปยังเต็นท์รถที่เราได้ทำสัญญาซื้อขายไว้แล้วครับ
ทางคุณพ้งต้องการส่งรถกี่คันครับ รถบรรทุกของเราหนึ่งคันสามารถส่งได้เจ็ดคันครับ
คือทางเราอยากให้ส่ง Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo สองพันยี่สิบ จำนวน สอง คันครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ ไอ Gran Coupe จำนวน หนึ่ง คันครับ ไปส่งที่สกลนคร และ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองพันสิบแปด ไอ จำนวน หนึ่ง คันครับ Ford Ranger Turbo สองพันยี่สิบสาม จำนวน หนึ่ง คัน ไปที่จังหวัดมหาสารคาม และ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ ไอ Gran Coupe จำนวน สอง คัน ส่งไปที่จังหวัดนครสวรรค์ และ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo สองพันยี่สิบ จำนวน หนึ่ง คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยสิบแปด ไอ จำนวน สอง คัน Ford Ranger Turbo สองพันยี่สิบสาม จำนวน หนึ่ง คัน ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยใช้รถขน หนึ่ง คันครับ
ค่ะ ทางเราขอคิดราคาเริ่มต้นที่ สิบ กิโลเมตรแรกนะคะ สามพันสองร้อย บาท บวกกับค่าเฉลี่ยระยะทาง ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ
อ่าแล้วเรื่องประกันสินค้านั้นทางบริษัทขนส่งจะจัดการยังไง นะครับและเรื่องระยะเวลาในการจัดส่งบริษัทขนส่งจะจัดส่งให้เราเร็วที่สุดประมาณกี่วันครับ
ครับในส่วนของการประกันสินค้าระหว่างการขนส่งนะครับ ทางคุณพงษ์ต้องทำสัญญาประกันกับทางเรา โดยทางเราจะให้สัญญาที่เราคิดอยู่ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของราคารถแต่ละคันนะครับ และถ้าเกิดว่าหากคุณพงษ์ทำสัญญากับทางเรา ทางเรายินดีรับประกันสินค้านะครับ หากเกิดความเสียหายเราจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าหากคุณพงษ์ไม่ทำประกันสินค้ากับทางเรานะครับ ทางเราจะไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่จะชดเชยให้ ที่ สองพัน บาทต่อคันนะครับ และส่วนระยะเวลาที่จะส่งนะครับ เราจะส่งให้ได้เร็วที่สุดภายใน สาม วันครับ
ครับถ้าหากขนส่งไม่ทันนั้นมีมาตรการอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าหากขนส่งไม่ทันใช่ไหมครับทางเรา ถ้าส่งของไม่ทันตามสัญญาหรือที่กำหนดไว้ทางเรายินดี เสียค่าปรับ ระยะเวลาที่ส่งนะครับชั่วโมงละสองพันบาทครับ
เดี๋ยวทางเราขอปรึกษากันก่อนนะครับ
A few moments later.
คือทางเราได้ปรึกษากันแล้วครับว่าเราขอเซ็นสัญญาเริ่ม สิบ กิโลเมตรแรก สามพันสองร้อย บาท บวกเฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลเมตร และเริ่มต้น สิบ กิโลเมตร สามพันสองร้อย บาท บวกเฉลี่ย ยี่สิบ บาทต่อกิโลเมตรของจังหวัด มหาสารคามครับ เริ่มต้น สิบ กิโลเมตรแรก สามพันสองร้อย บาท บวกเฉลี่ย สิบห้า บาทต่อกิโลเมตรของจังหวัดนครสวรรค์ครับ โดยสรุปดีลของเรานะครับ จะใช้รถทั้งหมด สาม คันครับ โดยที่คันที่หนึ่งจะไปส่งที่กาฬสินธุ์ครับ และอุบลราชธานี เจ็ด คัน คันที่สองไปส่งมหาสารคาม หนึ่ง คัน คันที่สามไปส่งนครสวรรค์ สอง คันครับ
ค่ะ งั้นทางเราขอปรึกษากันก่อนนะคะ
A few moments later.
ค่ะ ทางเราปรึกษากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางเราจะให้ ให้ใช้รถขนของเราได้หนึ่งคันส่งสองจังหวัด ขอเพิ่มค่าขนส่ง สิบ กิโลเมตรแรกเป็น หกพัน บาทค่ะ บวกค่าเฉลี่ย ยี่สิบ บาทต่อกิโลเมตร ส่วนบิลที่หนึ่งที่สองที่สามที่เหลือไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ งั้นดีลแรกขอเปลี่ยนเป็น สิบ กิโลเมตรแรก ขอเปลี่ยนเป็น สี่พัน บวกค่าเฉลี่ย ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ ทางเราตกลงรับข้อเสนอของทางนั้นนะคะ และในเรื่องค่ามัดจำนั้นเราขอคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารวม ซึ่งหากไม่ทำการจ่ายก่อนทางเราจะยังไม่ทำการขนส่งให้นะคะ
ทางเราโอเคกับค่ามัดจำครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
เช่นกันค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วไม่มีใครพูดกับกูอีกเลย
เป็นเกียรติมาก
อ๋อสวัสดีครับ เต้นท์รถคุณพ้งยินดีให้บริการครับ ครับในส่วนของรถที่ที่เราต้องการจะส่งนะครับ
เรากำลังสนใจในเรื่องของ ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
สวัสดีค่ะ ต้องการสอบถามเรื่องใดคะ
ครับ คือทางเรากำลังสนใจในเรื่องของการหา partner สำหรับการขนส่งรถไปยังต่างจังหวัดครับ
ไม่บอก
อะไรวะ ไม่มันอ่านผิด